วันนี้นะครับก็เริ่มนะครับจัดทรงผมก่อน มาทำงานนอกสถานที่นะครับ ก็ประชุมในเมื่อเรา ไม่สามารถทำงานออฟฟิศได้นะครับ เพราะว่า กลับไปออฟฟิศไม่ทันนะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ในการทำงานทุกที่ทุกเวลาที่จะใช้อินเทอร์เน็ตของโรงแรม นะครับ เราเลือกโรงแรมที่อยู่สารคามนะครับ วันนี้ชื่อว่าโรงแรม BOXOTEL นะครับ โรงแรม BOXOTEL เนี่ยข้อดียังไงครับ ก็ดีคืออาจจะเป็นโรงแรมที่อยู่ในเมืองนะครับ ในเมือง ที่มีบรรยากาศนะครับของ อะไรทุ่งนารอบๆนะมาในเดือนของสิงหานะครับ เห็นไหมครับทุ่งนาก็เห็นบรรยากาศของทุ่งนาครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้ ความเงียบนี่แหละครับทำงานเราได้เนาะ ทีนี้ นะครับ ข้อดีข้อที่2คือมันอยู่ใกล้เมืองนะครับ Grab ถึง นะครับ เจ้าอะไรต่างๆที่ส่งอาหารถึงนะครับ เราก็สามารถสั่งอาหารมาได้นะครับ นี่คือข้อดีเบื้องต้น นะครับ2ห้องสะอาดไม่2 3ดิ ห้องสะอาดนะครับ เป็นสไตล์ loft ใครชอบสไตล์ที่เป็น box นะครับคือกล่อง ครับหรือคอนเทนเนอร์ก็ไปนอนได้นะครับ ห้องนี้นะครับอยู่ที่ราคา 600 นะครับ ตอนที่ผมเข้าพักนะครับ ก็พักคืนที่2นะครับ เพราะว่าตอนบ่ายเนี่ย มี conference กับอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ เพื่อบอกเล่าเรื่องราว นะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่ทำนะครับ เพื่อเขาสนใจนะครับ หลังจากที่นะครับ เมื่อเช้าได้ไป present ให้กับคณะแพทยศาสตร์นะครับของมมส.แล้วนะครับ ก็ได้รับการตอบรับนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของผมไปเล่าประสบการณ์นะครับของ การใช้ชีวิต นะครับชีวิตจริงมาทำเป็นระบบงานนะครับให้ฟังนะครับ ซึ่งความจริงงานที่ผมพยายามทำก็คือ ทำเครื่องมือให้เขาได้ใช้งานนะครับ อีกงานหนึ่งความจริงทำได้หลายงานนะครับผมทำเกษตรทำนานะครับ ถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอนะครับทำหลายอย่างนะครับ แต่มันก็มีบางอย่างนะครับที่สำเร็จด้วยตัวของ เงินนะครับ บางอย่างสำเร็จด้วยตัวของความภาคภูมิใจ บางอย่างสำเร็จด้วยตัวของการได้ทำงานกับครอบครัวนะครับ ทุกอย่างที่เราทำไปก็สำเร็จทุกอย่างนะครับ ถ้าเรามองเห็น แต่คำที่มีคำว่าอุปสรรคเข้ามานะครับ มันก็คือสิ่งที่จะพาให้เราโตนะครับ อะไรที่เรามันทำให้เราตายนะครับ มันจะทำให้เราโตนี่คือคำที่นะครับ ทำไว้ได้เหมาะสมนะครับ คือเราต้องขูดรีด ความอะไรนะ ความบ้าคลั่งของเราออกมานะครับ ก็แล้วแต่ว่าวิธีคิดของใครครับ วันนี้ก็ มาดูครับบรรยากาศนะครับ ห้องในการประมาณนี้นะครับ <coughs> โต๊ะทำงานนะครับเป็นในรูปแบบของ loft เขาทำใน ลักษณะของนะครับ เหมือนกับก่ออิฐบล็อกขึ้นมานะครับบล็อก1 2 3 4 5ก้อนนะครับ แล้วข้างบนก็ทำเหมือนกับเทนะครับ เตียงนอนก็เป็น loft เหมือนกันนะครับ ก็คือก่ออิฐบล็อกขึ้นมานะครับ ลักษณะเหมือนง่ายๆนะครับ แต่ว่าดูสวยนะครับเรียบหรูนะครับ บรรยากาศของห้องนะครับ ก็ได้ไอเดียในการกลับไปทำที่นะครับ ที่ทุ่งนาตัวเองนะครับข้างล่างข้างหลังนะครับ เปิดออกไปก็จะเป็นนะครับ ในเรื่องของ บรรยากาศทุ่งนานะครับ สูงจากทุ่งนาดั้งเดิมนะครับ ประมาณ 3 เมตรนะครับ ประมาณ 3 เมตรได้ถึง 4 เมตรนะครับ ก็คาดเดาด้วยสายตานะครับชอบนะครับชอบบรรยากาศของโคมไฟนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ ห้อยลงมาครับแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ มีปลั๊ก2ตัวสวิตช์ไฟ2ตัวอยู่หน้านะครับ หัวนอนนะครับ เตียงนอนของเรา เอาละนะครับ วันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในการ present นะครับ ให้กับหน่วยงานที่สนใจนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้การพักผ่อนนะครับ เก็บรายละเอียดของงาน แล้วก็พาเด็กๆไปเที่ยวกันนะครับ ไปซื้อต้นไม้ใบหญ้าเพื่อกลับไปปลูกที่โปรเจกต์ฟาร์มกันต่อนะครับ ทุกคนอย่าลืมติดตามโปรเจกต์ฟาร์มนะครับ ในการเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตกลางทุ่งนาโดยทำเป็นออฟฟิศนะครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงกลางทุ่งนานะครับบนพื้นที่ไม่เกิน 10 ไร่นะครับ ก็ทุกคนแล้วเจอกันนะครับสำหรับการสร้างอาชีพใหม่ของเรานะครับ เกษตรกรที่สามารถเขียนโปรแกรมได้นะครับ แล้วก็จะสอนเด็กๆนะครับที่ต้องการพัฒนาโปรแกรม แล้วก็ต้องการหุงข้าวเอาชีวิตรอดนะครับ ในทุ่งนาใส่เบ็ดตกปลานะครับ ซึ่งปลาเลี้ยงไว้หมดแล้ว ก็อีกประมาณ 3 เดือนก็น่าจะโตนะครับ ปลูกผักนะครับ หุงข้าวทำนา มีข้าวมีปลานะครับ มีที่พักอะไรต่างๆก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดลงไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำงานแล้วแล้วเจอกัน สวัสดีครับ